สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ Toyota REVO นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ หน้าจอขนาด สิบ นิ้ว เลือกเป็นสเปค RAM สี่ จิก ROM หกสิบสี่ CPU แปด Core นะครับ แล้วก็ความละเอียดภาพสูงสุดนะครับ ภาพ ทู เค นะครับ ความละเอียด สองพันคูณหนึ่งพันสองร้อย นะครับ จอตัวนี้เป็นยี่ห้อ ALPHA COUSTIC รุ่น Gold Series นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่ ความคมชัด หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ ตัวกล้อง ดูภาพแบบสามมิติได้นะครับ control กล้องที่หน้าจอแบบนี้เลยนะครับ นี่ภาพสวยงามนะครับ ชัดเจนทุกมุมมองนะครับ แบบนี้เลย หรือว่าจะแตะที่นี่ก็ได้นะครับ เลือกมุมมองกล้องนะครับ ในส่วนของภาพสองมิติ กล้องด้านหน้านะครับ กล้องหลังนะครับ กล้องซ้ายนะครับ ก็จะเห็นมุมมองด้านซ้าย เห็นล้อรถด้วยนะครับ เข้าจอดปลอดภัยแน่นอนนะครับ นี่ กล้องด้านขวานะครับ ก็ดูซ้ายขวาพร้อมกันนะครับ เห็นทั้งล้อซ้ายและล้อขวาเลยนะครับตัวนี้ ในส่วนของระบบออโต้เข้าเกียร์ถอยนะครับ เข้าเกียร์ถอยขึ้นกล้องหลังให้นะครับ ออกจากเกียร์ถอยแล้วก็เซตเป็นกล้องหน้าให้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้านซ้าย เปิดไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ แล้วก็รองรับปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงเลื่อนเพลงได้หมดนะครับ ปุ่มนี้เซตเป็นปุ่มเปิดปิดกล้องให้นะครับ นี่พอกดก็จะขึ้นกล้องนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะปิดกล้องนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ YouTube Netflix โหลดแอปเพิ่มเติมจาก Play Store นะครับนะครับ ภาพคมชัดนะครับ จอทูเค
สาธุครับ
นะครับ
ถือดอกคำปู้จู้มาด้วย
ดอกบัวค่ะ
ดอกบัว
นี่ครับ
มาไหว้พระนะครับ
ใช่ค่ะพี่ เห็นเขาว่าวัดนี้ ขอแฟนแล้วได้ด้วย
ประมวลผลไวนะครับนี่รีวิวสดไม่มีตัดต่อนะครับ
หนูก็เลยว่าอยากจะลองสักหน่อยอะค่ะ
นี่ครับ แบบนี้เลยครับ ใช้งานไหลลื่นไม่เสียอารมณ์นะครับ นี่ครับ คุณภาพเสียงดีสุดยอดนะครับ ตัวนี้นี่แต่ปุ๊บมาปั๊บนะครับภาพคมชัดคุณภาพเสียงดีนะครับ นี่ครับ ความปลอดภัยครบเลยนะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับหน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ผลงานติดตั้งร้านสิทธิเจริญซาวน์นะครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ